สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายได้จัดรายการมีเรื่องมาเล่า
เป็นหนึ่งในข้อของสารณียธรรม
โดยพระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโส
อปหานิยธรรมนะอปหานิยธรรมมันประชุมเป็นเนืองนิด
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
เป็นความเจริญของหมู่คณะเนาะ
ทางดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอทซูมศูนย์เจ็ดสองดอทคอม
เป็นความเจริญของหมู่คณะนี่ไม่ธรรมดานะ
โดยในเทปที่ออกอากาศไปเมื่อวันที่
การเข้าสู่เนี่ย เป็นหลักอปริหานิยธรรม
สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา ได้นำเสนอตอนเพราะรักใช่หรือเปล่า
ที่ตอนนั้น เขาจะไปรบกับแคว้น วัชี
ในโอกาสนี้พระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโส
แล้ว พราหมณ์ก็มาถามพุทธเจ้า
ท่านได้นำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโย
ว่าเอ้ยทำไมแคว้นวัชีเขาเจริญ
มาให้ทุกท่านได้รับฟัง
บอกแคว้นวัชีมี
ก่อนจะได้นำภาพความช่วยเหลือของคณะสงฆ์ทั่วประเทศ
อปริหานิย หมั่นประชุมเป็นเนืองนิด
ที่ได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของให้แก่ประชาชน
ประชุมสระบุรี
เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
สระบุรีพระวัดโควิดแพร่ระบาด
ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
โดยพระครู
สิบเก้าเป็นสาธารณสงเคราะห์
ปล้อมด้วยพระลูกวัดชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
ตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราช
มูลนิธิกตัญญู
พร้อมทั้งได้นำภาพที่คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี
ร่วมกตัญญูนะ มูลนิธิร่วมกตัญญูช่วยกัน
ร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกาย
ที่โถงช้างเนาะที่โถงช้าง
มอบถุงยังชีพส่งแรงใจสู้ภัยโควิดสิบเก้า
ของสมัชชาในจังหวัดต่างๆก็จะ
จำนวนห้าร้อย
เป็นผู้ดำเนินในสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ชุด ผ่านสมัชชาพระสงฆ์ผู้นำขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีลห้าแห่งชาติ
ซึ่งเป็น กิจกรรมสาธารณะไปมอบที่โรงพยาบาล
โดยพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
โรงพยาบาลปทุมธานีใช่ไหม โรงพยาบาลปทุมธานี
นอกจากนี้คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี
ก็เป็น ข้อมูล
ได้ร่วมกับบริษัทเอ็นซีเอส Go Bread จำกัด
นะ โดยพระมหานพร บริษัทไปมอบให้
ได้มอบขนมปัง สามพันชิ้นให้กับโรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาล
สาม แห่งในจังหวัดปทุมธานี เพื่อส่งแรงใจถึงบุคลากรทางการแพทย์ และประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และในรายการนะคะท่านยังได้พูดคุยเรื่องความรัก
มาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าก็มีความรักความเมตตา
ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเริ่มต้นการสร้างบารมีของพระองค์ด้วยความรัก
แบ่งปันเพื่อนมนุษย์ อย่างเช่น เรา ตอนนั้นเนี่ย
ตั้งแต่แบกมารดาไว้บนบ่า
ความสุขภายในเข้าถึงแล้วยัง
ส่วนมนุษย์เราทุกคนล้วนมีความรัก
ยังนะ อันตรายทั้งหลายเลย
ความเมตตา แบ่งปันเพื่อนมนุษย์
ถ้าล่วงเกินกันด้วยศีลห้า
เช่นเมื่อเห็นหมู่คณะไปมอบของ
แต่จริงๆเกิดรู้สึก
ก็อยากจะช่วยเหลือ ทำให้เกิดความรักต่อเพื่อนมนุษย์ค่ะ
เกิดมหากรุณา เกิดความเมตตาว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เริ่มต้นการสร้างบารมีของพระองค์เนี่ย เริ่มต้นด้วยความรักนะ เริ่มต้นด้วยความรักตั้งแต่ แบกมารดาไว้บนบ่า ตั้งแต่ปฐมชาติ ที่คิดจะ สร้างบารมีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราหลายคนรู้สึกว่าเราเข้าถึงความสุขภายใน แล้วเรารู้สึกมีความรักไม่มีประมาณ มีความเมตตาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย นี่ก็เป็นสเต็ปหนึ่งของคุณภาพใจ ที่พอเข้าถึงความสุขภายใน เกิดมหากรุณา อาจจะไม่ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าก็มีความรักความเมตตาแบ่งปันเพื่อนมนุษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่ คิดอยากเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย แบกมารดาไว้บนบ่า นะแบกมารดาไว้บนบ่า ตอนนั้นเนี่ย ความสุขภายในเข้าถึงแล้วยัง ยังนะ ความสุขภายในยังไม่เข้าถึงเลย น่าจะอยู่กับความทุกข์ภายในมากกว่า เพราะ เรือแตก ไปกับเรือสินค้าเรือแตก แล้วแบกมารดาไว้บนบ่า แต่เห็นภัยในวัฏฏะสงสารแล้วรู้สึกว่าชีวิตมีความทุกข์ พอชีวิตมีความทุกข์แล้วคิดอยากพ้นทุกข์ แล้วดวงจิตดวงนั้นมีคุณภาพถึงขนาดคิดว่า เรา ถ้าเราพ้นทุกข์เราไม่ควรพ้นทุกข์ไปคนเดียว ควรจะ ช่วยมารดาบิดาแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นทุกข์ไปด้วย นี่เป็นจิตใจที่ยิ่งใหญ่ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะ รักในสรรพสัตว์ทั้งหลาย รักในมวลมนุษยชาติทั้งหลายเลย เราว่าเราเกิดมาแต่ละวัน แต่ละชาติเนี่ยเราก็เจอความลำบากกันมากบ้างน้อยบ้างนะ เราเจออย่างไรท่านก็ไม่ต่างกัน เพราะท่านก็เป็น เดิมก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาเช่นเดียวกับเรา ชีวิตก็มีขึ้นมีลง มีภัยเศรษฐกิจบ้างภัยธรรมชาติบ้าง ภัยโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย เจอกันทั้งนั้นแหละ เราเห็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้ ก็สะท้อนกลับมาที่ตัวเราเนาะ ว่าเจออะไรก็ให้มีกำลังใจในการสู้ชีวิตไปเรื่อยๆ เพราะแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็เจอเหมือนกับเรา แต่ยังมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มีความรักความปรารถนาดีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นการดำเนินชีวิตของพระองค์ในแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ย นอกจากเกิดมาเพื่อจะดำเนินชีวิตแล้ว เกิดมาเพื่อสร้างบารมีด้วย โดยมีเป้าหมายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ต้องสั่งสมบุญตามอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วย เริ่มต้นท่านอยู่ กลางกองทุกข์ยังมีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความรักให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย